นักลงทุนชื่อดังเตือนนะครับว่าการล้มของแบงก์สหรัฐตัว เอส วี บี เนี่ยคือเสียงเพรียกจากหุบเหว เป็นการเตือนภัยครั้งใหญ่ที่กำลังจะใกล้เข้ามานะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยร่วงยับเพราะคนกลัวเรื่องของ recession Fed เนี่ยทำการเพิ่ม balance sheet รวมถึงทองคำทะยานสู่ฟากฟ้า เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้ หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของโดมิโนนะครับของแบงก์สหรัฐที่ล้มลงไปเนี่ยครับเอาจริงๆผมคิดว่าหลายคนก็คงฟังเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมาหลายคลิปแล้วนะฮะแต่ในคลิปนี้ค่อนข้างที่จะใหม่นิดนึงคือเรื่องของคุณเรย์ ดาลิโอครับก็เป็นสุดยอดนักลงทุนชื่อดังระดับโลกนะครับผู้มีความมั่งคั่งอันดับ สี่สิบสาม ของโลกใบนี้ เป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก Bridgewater และเป็นเซเลบนักเขียนนักลงทุนชื่อดังด้วยนะครับซึ่งคนนี้คุณเรย์เนี่ยได้ออกมาบอกว่าการล่มสลายของ Silicon Valley Bank เนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณของนกขมิ้นในเหมืองนะครับนกขมิ้นในเหมือง Canary in the coal mine นะฮะคืออะไรครับมันเป็นสำนวนที่ก็จะบ่งบอกว่าเรื่องร้ายๆเนี่ยกำลังจะมานะครับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกเรื่องร้ายๆนั่นเองก็เปรียบเสมือนคนงานนะครับเวลาที่เขาไปขุดเหมืองเนี่ยเขาก็จะเอานกขมิ้นเนี่ยไปด้วยนะครับแล้วพอมีสารอะไรที่หลุดออกมาในเหมืองเนี่ยนะฮะนกขมิ้นเนี่ยก็จะตายก่อนนั่นเองพอตายก็จะได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยมันเกิดอันนี้ขึ้นนะให้คนงานเนี่ยรีบหนีออกจากเหมืองนะครับอันนี้คือสำนวนก็คือนกขมิ้นในเหมืองก็บ่งบอกได้ว่าสัญญาณอันตรายเนี่ยกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วครับและซึ่งล่าสุดนะครับบริษัทแม่ของ เอส วี บี เนี่ยนะครับทำการยื่นล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขอปรับโครงสร้างและก็ฟื้นฟูกิจการนะครับและมากไปกว่านั้นนะครับแบงก์หลายแบงก์เนี่ยก็เคยมีอาการขาดสภาพคล่องนะครับล่าสุดเนี่ยตัว First Republic Bank นะครับก็มีบรรดายักษ์ใหญ่ของทางสหรัฐอเมริกา สี่ แบงก์นะฮะทำการเพิ่มสภาพคล่องให้ด้วยครับกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์เลยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้นของพวกเขาเนี่ยก็ร่วงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับการล้มละลายของทาง เอส วี บี นี่นะครับแล้วก็การขาดสภาพคล่องของหลายแบงก์ในอเมริกาเนี่ยก็ทำให้มีการ action บางอย่างของทาง Fed ครับหนึ่งก็คืออุ้มเรื่องของเงินฝากของลูกค้านะครับของประชาชนนะสองครับได้มีการอัดฉีดเพิ่มสภาพคล่องเนี่ยเข้าไปในยังแบงก์ต่างๆโดยเอาหลักประกันที่เป็นปัญหาตอนนี้คือตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับมาค้ำประกันได้ครับซึ่งก็แน่นอนว่าภาระตรงนี้เนี่ยก็ตกไปยังทาง Fed ธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่จำเป็นต้องมี balance sheet เพิ่มเพราะพวกเขาได้เป็นคนที่ให้สภาพคล่องแบงก์เหล่านี้นั่นเองครับก็ถ้าดูจากกราฟนะครับจะเห็นภาพเลยว่า balance sheet ของ Fed เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับอันเนื่องมาจากอะไรก็อันเนื่องมาจากการทำ คิว ที การทำ tightening นั่นแหละฮะพวกก่อนหน้านี้เนี่ย Fed ทำการ คิว อี หรือว่าทำการยืดหยุ่นเข้าสู่ระบบถูกไหมอัดฉีดเงินเข้าระบบโดยการซื้อพวกพันธบัตรต่างๆนานา รวมถึง Mortgage Backed Security นะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับตัว balance sheet เขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งหลายคนเนี่ยพอมองจุดนี้ก็จะนึกภาพว่าเฮ้ยตลาดเดี๋ยวกลับมาแล้วแน่เลย Fed ทำการยืดหยุ่นทำ คิว อี อีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นสักทีเดียวนะคือการนี้เป็นการเพิ่มสภาพคล่องในฝั่งของแบงก์อย่างเดียวนะครับก็คือการไม่ให้แบงก์ล้มแหละใครอยากถอนก็ถอนไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเงินตรงนี้จะเอาอัดฉีดเข้าสู่ทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆนาอย่างที่คนเข้าใจครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับการที่ทำให้ balance sheet ของ Fed เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็สร้างความฉงนงงงวยกับตลาดนะครับว่าจะยืดหยุ่นหรือเปล่า หรือความเข้มแข็งความตึงตัวความเข้มเขี้ยวเข้มงวดก่อนหน้านี้ของ Fed เนี่ยมันได้มลายหายไปแล้วหรือไม่ อีกทั้งเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวของธนาคารกลางสหรัฐนะครับในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยก็มีการอุ้มตัวเครดิตสวิสด้วย โดยอาจารย์กอบศักดิ์เนี่ยออกมาบอกด้วยว่าเฮ้ยเครดิตสวิสเนี่ยล้มไม่ได้นะครับเพราะมันใหญ่เกินกว่าที่จะล้มแล้วและถ้าล้มเนี่ยมันกระเทือนทั้งยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำครับซึ่งตัวเครดิตสวิสเนี่ยเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่อันดับสองของสวิตเซอร์แลนด์นะครับดังนั้นเนี่ยล้มไม่ได้แน่นอนเนาะทางธนาคารกลางสวิสก็ทำการอุ้มนะครับอัดฉีดเงินราวๆห้าหมื่นล้านดอลลาร์หรือคิดเงินไทยราวๆ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับแต่ถึงแม้จะมีการอุ้มแบบนี้นะครับทั้งในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองในฝั่งของตัวยุโรปเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าตลาดจะกลับมาฟูสะพรั่งนะครับเพราะว่ายังเต็มด้วยความเสี่ยงที่มากมาย ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางธนาคารกลางยุโรปเนี่ยนะครับได้ออกมาขึ้นดอกเบี้ยสูงถึง ห้าสิบ basis point หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยต้องบอกตัวเลขนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับท่ามกลางความสับสนอลหม่านของบรรดาธนาคารต่างๆแต่มาขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าการตึงตัวนะครับการสู้กับเงินเฟ้อนะครับรวมถึงการขึ้นดอกเบี้ยยังคงมีต่อไปซึ่งหลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าแล้วประชุม Fed ครั้งหน้าเนี่ยคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดลงดอกเบี้ยก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าดีใจไปนะครับการขึ้นดอกเบี้ยยังคงไปต่อและไม่ใช่ว่าสหรัฐเนี่ยจะกลับลำอะไรง่ายๆแบบนี้ครับและถ้าดูในดัชนีดาวโจนส์นะครับหรือทาง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวกลับมานะเพราะว่าตลาดเนี่ยเต็มด้วยความเสี่ยงเรื่องของการเกิด bank run ที่อาจจะลามเป็นโดมิโนนะครับรวมถึงดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะหยุดจะเลิกขึ้นง่ายๆและถ้ามองในมุมของคุณเรดิโอแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มองว่านี่แค่เป็นแค่ปากเหวเท่านั้นนะฮะยังมีเหวที่ลึกกว่านี้นะโดยเฉพาะพวกเหล่า วี ซี ครับโดยเรย์บอกว่าถ้าจากการลดดอกเบี้ยนะครับหรือว่าการทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างต่ำใกล้ศูนย์เนี่ยมันยาวนานราวเจ็ดปีไปแล้วพอเกิดสิ่งนั้นปุ๊บทำให้ตัวของหนี้นี่นะครับค่อนข้างเติบโตแบบสูงอย่างก้าวกระโดดเลย กล่าวก็คือว่าตอนที่ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับอยู่ในระดับต่ำเนี่ยก็มีการกู้เงินมีการ leverage เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆดังนั้นเนี่ยพอขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วนะครับโดย Fed เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับอันเดิมนะครับลองนึกภาพว่าดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับทำให้ภาระหนี้เนี่ยหรือว่าการหดตัวของการ leverage เนี่ยต้องมากเท่าไหร่ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าวันนี้เรามีรายได้หนึ่งบาทในอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคุณจะไปขอกู้ได้ถึงหนึ่งร้อยบาทครับก็เพราะหนึ่งร้อยนั้นจ่ายดอกเบี้ยเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถูกไหมฮะแต่ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยภาระดอกเบี้ยคุณพุ่งถึง สิบเจ็ด เท่าอย่างที่ทางคุณเรย์บอกเนี่ยคือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคุณต้องมีรายได้ถึง สิบเจ็ด บาทเลยนะแต่ถ้าคุณยังมีรายได้อยู่แค่ หนึ่ง บาทเหมือนเดิมนะครับแปลว่าการเลเวอเรจของคุณเนี่ยจากร้อยหนึ่งต้องลดลงมา สิบเจ็ด เท่าครับเหลือเพียงแค่ราวๆ ห้าจุดแปด เท่านั้นเองฮะดังนั้นเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่ามันต้องถูกการ deleverage นะการหดตัวอย่างฉับพลันนะครับ asset ต่างๆก็จะราคาที่แบบหดหายไปเยอะและนั่นหมายความว่าทรัพย์สินต่างๆนานาเนี่ยจะถูกบังคับขายในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับและทำให้เกิดการขาดทุนครั้งใหญ่ในสถาบันการเงินรวมถึงธนาคารด้วยโดยคุณเรดาริโอเนี่ยยังพูดอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก้าวข้ามผ่านจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วนะก็คือการหดตัวครับซึ่งคุณเรดาริโอเนี่ยได้พูดถึงการ downgrade ของทาง Moody นะครับที่มีต่อ banking system ของ ยู เอส ครับโดยเขาให้เหตุผลว่าในช่วง pandemic หรือในช่วงเกิดวิกฤตโควิดนี่นะครับทำให้มีการอัดฉีดเม็ดเงินสภาพคล่องเข้ามาอย่างมหาศาลครับพร้อมทั้งดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างต่ำซึ่งแบงก์เหล่านี้เนี่ยมีสภาพคล่องในมือแบบล้นเหลือนะครับเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้อย่างสบายใจเฉิบนะแต่พอวันนี้เนี่ยครับสภาพคล่องนั้นโดนดึงออกมารวมถึงภาระดอกเบี้ยเนี่ยที่มีมากขึ้นสูงด้วยซึ่งสิ่งอย่างนี้ทำให้เกิดความท้าทายในระบบแบงก์นะครับว่าเงินคุณกำลังถูกไหลออกอย่างรวดเร็วขาดมืออย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับทำให้ระบบ system เกี่ยวกับ banking โดยรวมเนี่ยมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นนั่นเอง Moody's ก็เลยหั่น downgrade ลงไปครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากดูเรื่องของทรัพย์สินที่ perform ได้ดีในช่วงนี้เลยนะก็ต้องไม่พ้นทองคำแล้วก็ตัวบิตคอยน์นะครับผมขอพูดถึงทองคำก่อนหน่อยแล้วกันนะฮะนั่นก็คือจะเห็นภาพว่าเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้จบลงไปง่ายๆแล้วยังยืนอยู่ระดับสูงที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงความเสี่ยงเรื่องของ banking system เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆด้วยเงินดอลลาร์ก็มีการอ่อนค่าลงไปนะครับผู้คนเนี่ยก็จะเอาสภาพคล่องเอาเงินตัวเองไว้ไหนแล้วนะครับก็หันมาเข้าสู่ทองคำกันบ้างเก็บที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยในช่วงนี้นะครับเหมือนกับที่เคยเล่ากันไปว่าจุดแข็งเงินดอลลาร์แข็งแกร่งนะฮะจุดอ่อนครับธนาคารที่เก็บเงินดอลลาร์ล้มครับและถ้าหากมองในภาพใหญ่นี่นะครับของทองคำเนี่ยก็มีการชนแนวต้านครั้งสำคัญถึงสามครั้งอีกด้วยนะครับหนึ่งนะฮะสองนะครับสามครับก็น่าจับตาว่าถ้าเบรกตรงนี้ไปจริงๆเนี่ยทำ all time high ใหม่เนี่ยโอ้โหน่าจะไปกันได้ยาวๆครับน่าสนุกมากเลยนะครับเพราะช่วงการเกิดวิกฤตการเกิด recession เนี่ยนะครับหุ้นเฮิรนเนี่ยก็จะค่อนข้างเอ่อ perform ได้ไม่ดีก็คือร่วงนั่นแหละนะครับแต่ในฝั่งของทรัพย์สินที่ hedge ความเสี่ยงเช่นทองคำเนี่ยก็จะค่อนข้าง perform ได้ดีกว่านะครับหรือพูดง่ายๆคือคนเนี่ยต่างตื่นกลัวนั่นแหละแล้วไปเข้าทรัพย์สินที่ปลอดภัยแทนนั่นเองและตอนนี้เนี่ยดูเหมือนความกลัวเนี่ยจะขึ้นสมองของใครหลายคนแล้วนะครับและเพื่อนๆเขียนกันว่าไงบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับนี่ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะและขอลาหนึ่งวินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับและใครอยากฟังข้อรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นพี่ไม่คนที่จะกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างเลยวันนี้เนี่ยมีทุกวันเลยนะฮะและช่วงนี้กำลังเข้มเขี้ยวจุดดูเลยว่าต่อเนี่ยมีข้อมูลเอาไว้เนี่ยอุ่นใจกว่าเยอะครับขอบคุณทุกคนเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.